กกลบูรพาเคลียร์พื้นที่บ้านหนองจานเป็นที่ปลอดภัยได้เพิ่มอีก สี่พัน ตารางเมตร ทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นในพื้นที่นี้แต่เหตุผลที่แท้จริงอาจจะไม่ใช่เพียงแค่นี้เท่านั้น มาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้การเคลียร์พื้นที่นี้สำคัญถึงขนาดนี้ วันนี้ทีมทหารช่างของกองกำลังบูรพาได้ร่วมกันเตรียมพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัย ในเวลาที่น้อยกว่าที่คาดการพวกเขาได้นำเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆเข้ามาช่วยในการดำเนินการทั้งรถถากถางหุ้มเกราะ และรถโกยตัก ซึ่งทำให้การเคลียร์พื้นที่ได้รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่นี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้น การเตรียมพื้นที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การเคลียร์พื้นที่ทั่วไป แต่ยังมีวัตถุประสงค์อื่นๆ ที่สำคัญอยู่ด้วยก็คือการเตรียมพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับการเดินทางของชาวบ้านและทีมงานที่จะเข้ามาช่วยเหลือในช่วงฤดูฝน ซึ่งเป็นช่วงที่มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุและภัยพิบัติ และนี่เป็นสิ่งที่เราไม่ควรพลาด การเตรียมพื้นที่ปลอดภัยนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมพื้นที่สำหรับฤดูฝนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้ชาวบ้านและทีมงานสามารถเดินทางและทำงานได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจ แต่นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆ ที่ทีมงานจะเตรียมพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัย ในช่วงฤดูฝน จะมีคนบางคนเชื่อว่าการเตรียมพื้นที่นี้เป็นเรื่องธรรมดาและไม่มีความสำคัญเท่าไรแต่คุณเคยคิดมาบ้างว่าทำไมทีมงานก็ต้องเตรียมพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัยแบบนี้ในทุกๆปีหรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่เราควรจะสนใจและคิดถึงการเตรียมพื้นที่ปลอดภัยนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การเตรียมพื้นที่สำหรับฤดูฝนเท่านั้น แต่ยังเป็นการเตรียมความพร้อมในการรับมือกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในช่วงนี้ทำให้ชาวบ้านและทีมงานสามารถมีความมั่นใจในการเดินทางและทำงานได้อย่างปลอดภัย เมื่อเราเห็นการเตรียมพื้นที่ปลอดภัยนี้ ควรจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเชื่อมโยงไปยังความรับผิดชอบ และความสำคัญของการเตรียมพร้อมตนเองในการรับมือกับภัยพิบัติทำให้เราเป็นผู้มีความพร้อม และเตรียมพื้นที่ให้เป็นที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองและคนรอบข้าง คุณคิดยังไงกับการเตรียมพื้นที่ปลอดภัยนี้ คิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญหรือไม่ มีความคิดเห็นอะไรต่อไปนี้หรือไม่ มาพูดคุยกันในกลางคนเลยได้เลย